สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมอยู่ที่เกาะล้านครับ ผมเป็นคนชอบทะเล ชอบสายลม แล้วก็ชอบแสงแดดครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้ผิวของผมเป็นสีแทน สวยอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ แม้จะชอบอาบแดดและรักผิวแทนมากแค่ไหน อันตรายจากแสงแดดเราก็ยังต้องระวังอยู่ครับ กันแดดปริมาณ 2 ข้อนิ้วชี้เท่านั้นครับ ที่จะสามารถปกป้องผิวจากแสงแดดได้อย่างเพียงพอ จากนั้นค่อยๆกดให้ครีมซึมลงผิวหน้าครับ ไพรเมอร์ที่ผมนำมาใช้วันนี้มีส่วนผสมของ SPF ตั้ง 45 นะครับ แต่ผมก็ยังใช้นิดเดียวนะครับ เพราะกันการไหลเยิ้ม โดยวันนี้ผมใช้ BB ในการปรับสีผิว เพื่อผิวหน้าที่ดูใสอย่างเป็นธรรมชาติครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมทากันแดดบริเวณผิวกายด้วยนะครับ ค่อยๆโปะจนเนื้อครีมเนี่ยซึมทั่วผิวครับ สุดท้ายตบท้ายด้วยครีมคริสตัลออร่าครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวดูเปล่งประกายมีออร่าอย่างบอกไม่ถูกเลยครับ เพียงแค่นี้ก็พร้อมที่จะออกไปสัมผัสทะเล แสงแดดและลมอย่างเต็มที่เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ Fanpage Follow Instagram และ Twitter ผมไปก่อนแล้วนะครับ บ๊ายบาย
We met one day in the wet cement, where we glued eyes shut and pressed with our fists. And while the trees are shrinking down, they forgot their roots and sloped into the ground. And while I'm picking out my favorite names, where I